สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะพามาเดินเที่ยวตลาดปลานะครับที่ บางแสนนะครับ จริงๆมันไม่ใช่เป็นตลาดปลาเหมือนอย่างที่เราเข้าใจที่ว่ามีที่ญี่ปุ่นนะครับ มันเป็น ก็คล้ายๆเหมือนแบบ ตลาดขายอาหาร ทั่วไปซึ่งเน้นไปทางพวก ซีฟู้ดหรืออาหารทะเลอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็มีของอย่างอื่นบ้างนิดหน่อยอะไรนะครับ อันนี้โซนนี้จะเป็นโซนร้านอาหารนะครับ โซนนี้จะเป็นโซน เป็นพวกร้าน เรียกยังไงอ่ะคือของสดแล้วกัน ส่วนอีกฝั่งหนึ่งตรงเมื่อกี้นี้ ผมไม่ได้พาไปดูนะ แต่จริงๆผมไปเดินมาแต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปไม่ได้ถ่ายคลิปมา โซนนั้นจะเป็นพวกโซนร้านแบบ ชิลๆร้านขายพวกออกไปในทางพวก snack พวกขนมพวกอะไรงี้มากกว่า นะครับ วันนั้นที่ผมไปเนี่ย มันเป็นวันธรรมดาแล้วก็ไป ไม่ใช่ช่วงเวลาเย็นด้วยเป็นช่วงเวลากลางวัน คนก็เลยบางตาไม่ค่อยเห็นนะครับ ร้านค้าก็ มาเปิดไม่มากนะครับ อันนี้ผมก็เดินไปเรื่อยครับ ร้านขวามือที่เห็นเนี่ยคือจะเป็นร้านที่ขายปลาหมึกนะครับปลาหมึกช็อตด้วย แล้วก็มีปลาหมึกย่างด้วยนะครับ นี่ผมก็พามาเดินก่อนนะครับ มาเดินชมตลาดมาเดินดูว่าเขามีอะไรขายบ้างนะครับ อันนี้กุ้งอันนี้ร้านขายกุ้งนะกุ้งเป็นนะครับ มีขนมเนี่ยเยอะนะครับ มีของขายเยอะ แต่วันที่ไปนะก็เปิดอยู่ประมาณสัก 60% ได้นะ นี่ร้านนี้ขายพวกหอยนางรมร้านขายหอยนางรม รอบแรกผมก็เดินดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ มี ห่อหมกย่าง มีแจงร้อน เขาเรียกแจงร้อนหรือแจงฮ้อนไม่แน่ใจไอเหมือนคล้ายๆเหมือนทอดมันอ่ะ เหมือนทอดมันเหมือนห่อหมกอ่ะที่พันกับไม้ไผ่แล้วก็ย่าง อันนี้ร้านขายขนมนะ ไม่ใช่ ใช่ไหมใช่ขนมไหม อ๋อซูชิ มาไปมองเป็นขนมซะละ เนี่ยมันก็จะมีโซนโต๊ะให้นั่งนะครับ ทั้งด้านในร่มแล้วก็ ด้านหลังด้วย แล้วก็ตรงด้านหน้าด้วยนะครับ ที่เนี่ยคนที่นิยมมาเพราะว่าคือมาถ่ายรูปตรงด้านหน้าเนี่ยเขาจะจัดแต่งไว้ให้เหมือนญี่ปุ่นเลย มีประตูแดง มี ไฟจราจรมีอะไรเงี้ยมีคนนิยมจะมาถ่ายรูปกันเยอะ ช่วงเย็นนะ แต่นี่ผมดันมากันช่วงบ่ายๆเที่ยงๆไง ไม่ได้มาตอนเย็นเพราะถ้ามาตอนเย็นเนี่ยเราไม่ได้ค้างอยู่ที่นี่เรากลัวว่าเราจะกลับบ้าน มืดเกินไปนะครับ ก็เดินหาแหละเดินดูแหละว่ามีอะไรอะไรน่าสนใจบ้างอะไรเงี้ย นะครับ อันนี้ร้าน นั่งทานเลยเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเลยสวยดีน่ารักดีแต่ว่า ดูเหมือนจะยังไม่เปิดนะ ดูเหมือนจะกำลังขนของอยู่ นะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมก็จะเดินครบรอบแล้วชนรอบแล้ว บางร้านก็จะมีลูกค้าบางร้านนะขายเหมือนกันขายปูขายกุ้งอะไรเงี้ยเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่มีคนรุมแต่อย่างร้านนี้ร้านทางขวามือเนี่ยอันนี้เขาก็ขาย ปูขายกุ้งอะไรเงี้ยเหมือนกันนะเนี่ยซอยเนี้ยเขาก็ขายปูขายกุ้งเหมือนกันแต่ก็ ไม่มีคนรุมนะไม่รู้เป็นเพราะว่าโซเชียลหรือเปล่าเพราะว่า ร้านที่ผมไปสั่งไว้อะเนี่ยร้านเนี่ยร้านข้างหน้าเนี่ย ร้าน ปูอะไรนะเดี๋ยวก่อน ชื่อร้านอะไรวะ ปูทะเลจันเนี่ยร้านทะเลจันเนี่ย น่าจะเป็นเพราะว่ารีวิวเยอะอันนี้ผมสั่งไว้เรียบร้อยแล้ว นั่นก็เลยมาเดินเล่นไง คนเยอะมากคือคนมาสั่งร้านเขาอะเยอะมาก มันเลยทำให้ร้านอื่นๆอะ ไม่มียอดขาย อันนี้ผมว่า จริงๆมันก็คล้ายๆกันนะ
ฮะ 120ไม่ใช่เหรอ
ว่างๆก็ลองไป ช่วยอุดหนุนกันบ้างนะอันนี้ผมมาเลือกละเลือกปลาหมึกละ เลือกปลาหมึก ปลาหมึกนะครับ120กับ180เนี่ย มันติดกันมากเลย ซึ่ง เราอะ
อันนี้ราดน้ำจิ้มเลยไหมครับ
หยิบ
แยกค่ะ
120เราหยิบ120อันนี้คือเราสั่งไว้แล้วไง
จ่ายได้ไหมหรือว่าเดี๋ยวค่อยกลับมาจ่ายตอนรับ
สั่งไว้แล้ว
สแกน
อัน120กับอัน 180 เห็นไหมแต่
เดี๋ยวกลับมาไม่ได้
ขนาดก็ใกล้เคียงกันแล้วมันก็วางอยู่ใกล้กัน อันนี้มาซื้อ
เพราะเดี๋ยวสั่งไว้ไงไม่งั้นเดี๋ยวก็ต้องมารออีก
อ๋อเขาเรียกอะไรแกงรอนเขาเรียกแกงรอนไม่ใช่แจงรอนนี่คือแกงรอน
สองชุด
เนี่ย
ห้าไม้สองชุด
มาสั่งเรียบร้อยแล้ว
ไม่ใช่เนี่ยอะไร
ซื้อกลับกรุงเทพ และไอ้แกงรอนชุดเนี้ยก็ไม่ได้เอากลับได้กินไปชิ้นเดียวไม่ได้เอากลับเพราะว่าวางลืมไว้ที่ตรง ด้านหน้าเราไปถ่ายรูปเล่นไง <laughs> แล้วก็ไม่ได้เอากลับเสียดายอยู่เหมือนกัน น่าเดินหน้ามานะครับใครมาเนี่ยนะใครมาที่บางแสนนะที่อ่างศิลาเนี่ย แนะนำเลยนะให้มาเดิน มาไหว้ ศาลเจ้า นาจาด้วยก็ได้ครับ ที่ตรงอ่างศิลานะครับใกล้ๆกับตรงนี้แหละไม่ไกลกัน
เอาอันนี้แล้วกัน
อันนี้มาซื้อ
ทานนี้หรือเปล่า
หอยนางรม
เดี๋ยวถ้าเผื่อกินไม่หมดทำไง กินไม่หมด กินน่าจะหมดนะ
คือปกติเนี่ยเขาจะสั่งแค่ซื้อแค่ตัว2ตัวไงแต่อันนี้เขามาเป็นกล่องเลยมาเป็นแพ็คเลยกลัวกินไม่หมดไง แล้วเราเดินทางกลับด้วย
เอาปลาไม่กินยำแล้วเหรอ
ไม่นี่ไงอันนี้ว่านี่พี่ต่อ
นะ ตอนแรกอ่ะ เขาคุยว่าจะ กินยำหอยนางรมนี่ตัวใหญ่นะ แต่ผมจำไม่ได้แล้วอันนี้กล่องนึงเนี่ย ประมาณ5ตัวได้มั้งไม่รู้ว่าเท่าไหร่
ไม่ไกลหรอก
อันนี้มารับปลาหมึก มารับปลาหมึก ผมมารอรับปลาหมึก
อันนี้ตัวเท่าไหร่คะ
อันนี้180ครับ
อ๋อ ป้า180นะ เอาย่างแล้วเรา
อันนี้ผมก็ไม่รู้ของเราหยิบตัว 180ไปหรือเปล่าเพราะว่ามันอยู่ติดกันมากเลยนะ
ขอบคุณนะครับ นี่ครับเลือกได้เลย
ตัวมันก็ใหญ่ใกล้ๆกันด้วย แล้วเขาคิด120ไปแล้วแต่ผมเห็นไซส์มันเท่าๆกันเลย อันนี้เรามา อ๋อมาเอาปูกับกั้งที่เราสั่งไว้
ก็โค้งขวดแล้วก็โค้งแก้ว
เราสั่งกุ้ง ไม่ใช่กุ้งสั่งกั้ง กับปูไว้ สองอย่างรวมกันโลครึ่งมั้ง เขาก็จะแกะไว้ให้เรียบร้อยเลย
เบอร์หนึ่งครับ
ดีมาก นี่
กำลังแกะ
แล้วที่นี่เขามีเทคโนโลยีไงเป็นแบบไอ้แผ่นพลาสติกที่แบบสั่นๆแล้วเรียกอ่ะ คือมีเบอร์ใช่ไหมเหมือนอย่างตามร้านกาแฟ เราก็ไปเดินสั่งแล้วเราก็ไปเดินไม่ต้องรอเราก็ไปเดินดูนู่นดูนี่ของเราก่อนก็ได้พอ มาถึงตรงเนี้ยไอ้ไฟมันกระพริบหรือมันสั่นเราค่อยเดินเข้ามา อันนี้ของผมไม่รู้จะเดินไปไหนละ ก็เลย มายืนรอมายืนดูเขาดีกว่าว่าเขาแกะไงเขาใช้ช้อนสั้น คันเดียวแกะนะเขาใช้ช้อนในมือเขาว่ามือซ้ายเขามีช้อนนะ เขาก็เก่งนะ อันนี้กั้งอันนี้กั้ง กั้งเขาผ่า กลางเลย แล้วเขาก็จะเหมือนแบบ แกะคอไว้ให้อ่ะแกะหักคอไว้ให้ เวลาเราไปกินเราก็ ดึงออกมาจากคอได้เลยดึงออกมาจากหัวมันได้เลย แต่มันจะล้นแล้วนะเนี่ยผมยังสงสัยว่าเขาทำไมไม่ แยกกล่องกันอะไรเงี้ยกั้งกล่องหนึ่งปูกล่องหนึ่งก็ได้เนี่ย
และหลังจากที่เราไปเดินตลาดมาเรียบร้อยนะครับ เราก็ได้เรียบร้อยแล้วกั้งกับปู รวมกันโลครึ่งหมดไป975 บาทใช่ป่ะ โลละ650นะครับแล้วก็ หอย 100นะครับ หอยนี่100แล้วก็ปลาหมึก นี่ปลาหมึก120 บาท เขามีไซส์ใหญ่กว่านี้ด้วยนะมี180เนี่ยเราสั่งแค่3อย่างแล้วก็มีแจงร้อนเอากลับบ้าน นะครับ เดี๋ยวเรา ขอตัวกินก่อนนะครับ ซัดให้หมดเลย ที่ผมปกติไม่ค่อยชอบกินหอยนางรมนะ อันนี้เป็นตัวที่สามเป็นตัวจิ๋ว สวยๆ มีเครื่องเทศด้วยนี่เดี๋ยวเราจะกินตาม ต้องแซะก่อนแล้วค่อยดูดก็
What the hell is going on down there? Bass in your face.
What the hell is going on down there?